สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้จ้ะพี่จ๋าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ขาชื่อไลน์ว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขาฝากทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่ากดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะมาจากพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจะได้มาเป็นแบบนี้จ้ะเป็นภาพหลวงพ่อกลัวนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะคุณลูกค้าถ้าสนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะส่วนด้านบนก็จะเป็นพระอาจารย์นะคะจะมีพระอยู่ประมาณห้าองค์จ้ะพี่จ๋านะคะหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์มันยาวนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะเพราะว่ามันสูงจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะจะเป็นพระห้าองค์อย่างนี้จ้ะพี่พี่ดูความเก่านะคะคุณลูกค้านะคะดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่ add ไลน์ได้จ้ะ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าจ้ะเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองนะจ๊ะนะคะจะเป็นภาพแบบตั้งอย่างนี้นะคะพี่จะเป็นภาพตั้งแบบนี้นะคะพี่อันนี้คือสภาพด้านหลังนะคะพี่ความสูงนะคะพี่หนูวัดให้ดูนะคะพี่แป๊บนึง ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนี้จ้ะพี่ตลับเมตรก็จะประมาณนี้จ้ะนะคะความสูงจะอยู่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าดูกันเอาเองนะคะพี่ขานะคะสิบเจ็ดกว่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะสิบเจ็ดกว่าๆนะคะพี่ส่วนความกว้างจ้ะพี่จ๋าความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะพี่ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้านะคะจะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ อยู่ที่ประมาณนี้ นะคะหน้ากว้างความยาวจ้ะพี่นะคะเป็นภาพหลวงพ่อกลัวนะจ๊ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลัวแล้วก็ด้านบนจะมีพระอยู่ห้าองค์จ้ะนะคะ ด้านบนจะมีพระอยู่ห้าองค์แบบนี้นะคะคุณลูกค้าตามภาพไปนะคะพี่นะคะมันยาวนะคะพี่หนูให้มองยากมากจ้ะพี่จ๋านะคะต้องเอียงภาพมาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะต้องเอียงภาพมาอย่างนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตามภาพนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอน หนึ่งพัน บาทถ้วนจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ช้าหมดอดนะจ๊ะมีอันเดียวนะจ๊ะพี่จ๋ามีอันเดียวมีได้มาอันเดียวบานเดียวนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวให้ดูองค์เล็กต่อจ้ะ แป๊บนะจ๊ะ โอเคจ้ะ แป๊บนะคะลูกค้า ค่ะ ส่วนอันเล็กจ้ะอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดด้ามไม้นะคะพี่ขารู้สึกว่าจะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่นะคะเพิ่งได้มาเหมือนกันนะคะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะนะคะสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เราจะเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะตามสภาพนะคะพี่ขาเป็นมีดด้ามไม้จ้ะ เป็นมีดด้ามไม้เขียนว่าวัดท่าซุงจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าจ๋านะคะเป็นมีดหมอชาตรีหลวงพ่อฤาษีเป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่จ๋าตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ความยาวเหรอคะพี่แป๊บหนึ่ง ความยาวจะประมาณนี้จ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะเขาเรียกว่าอะไรของหลวงพ่อพีนะอาจจะชะมดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่อันนี้จะมีสองหัวนะคะพี่ทั้งหัวทั้งท้ายอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ด้านในเหมือนมีแผ่นอะไรนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ แล้วก็มีรอยจานรอยยันอะไรอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เป็นสองหัวจ้ะพี่เป็นสองหัวนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นสองหัวแบบนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะเขาจะมีลูกขั้นตุ้มอย่างนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ อันนี้มีตะกรุดสองดอกนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะหนูได้มาคู่กันเลยนะคะพี่หนูได้มาคู่กันเลยค่ะคุณลูกค้าสนใจอันไหนยังไงก็แจ้งได้นะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะมีรอยจานด้วยจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นชะมดนะคะพี่เป็นชะมดหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพัน บาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ เจ็ดร้อย บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินนี้มีห่วงสองห่วงจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะจะมีห่วงสองห่วงจ้ะแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อเงินแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อย บาทจ้ะพี่เจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะนะคะเจ็ดร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะ หลวงปู่ยิ้มเอ้ยหลวงปู่เอี่ยมจ้ะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะนะคะเป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นเม็ดประคำเก่าๆจ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตานะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเส้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงไม่มีความมั่นใจยังไงภาพชัดภาพเบอร์คุณลูกค้าแอดไลน์จะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันจ้ะคุณลูกค้าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าเบี้ยแก้จ้ะไม่ทราบที่จ้ะเป็นเชือกถักนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะเบี้ยแก้เชือกถักสวยๆเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าเจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้เชือกถักเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งจ้ะเป็นของหลวงพ่อทาบนะคะพี่เป็นตลับยาหม่องนะจ๊ะพี่จ๋านะคะในตลับก็จะมี อ่าในซองจะมีใบค่ะพี่ขานะคะอยากได้เมียเพิ่มก็นิมนต์ได้นะคะพี่นะคะเปิดมาข้างในก็จะเป็นสีผึ้งสีเขียวจ้ะพี่เปิดมาด้านในก็จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะพี่ขานะคะ จะมีปลามีตะกรุดจ้ะพี่นะคะ แล้วก็สีผึ้งสีเขียวแล้วก็พร้อมใบอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้าจะได้เป็นชุดอย่างนี้ไปนะคะนะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทจ้ะเป็นสีผึ้งพ่อทาบวัดกระบุกขึ้นผึ้งนะคะพี่ หลวงพ่อทาบค่ะวัดกระบุก ขึ้นผึ้งจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่แต่เป็น หน้าปกอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ ด้านในนี่เหมือนเป็นรูๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างนะจ๊ะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเป็นปิดตานะคะพี่อันนี้น่าจะทำมาจากไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเบานะคะพี่ไม่ได้หนักอะไรมากนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้เหมือนกันจะเป็นเหมือนสีผึ้งนะจ๊ะพี่ด้านในด้านในจะมีพระปิดตาจ้ะ แล้วก็ก้อนทองทองนี่หนูก็ไม่ทราบว่าอะไรนะคะแล้วก็สีขาวๆเอ่อขาวๆเหลืองๆอย่างนี้คือสีผึ้งจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะไม่ทราบที่จะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตลับอย่างนี้มาเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่กลมๆอย่างนี้นะคะไม่ทราบว่าหลวงปู่หมุนหรือปู่ทิมหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนกู่วัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นขุนแผนกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นลีลาหลวงปู่บุญจ้ะนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะมียันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพระลีลาหลวงปู่บุญจ้ะ สมเด็จจ้ะ สมเด็จเก่าๆไม่รู้ที่จะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญพ่อจันวัดบางมอนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อจันวัดบางมอนจ้ะ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะนะคะ องค์นี้จับขอบจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ จับขอบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้จ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ซุ้มกอนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะซุ้มกอจ้ะ พ่ออีจ้ะ ห่วงเชื่อมจ้ะองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่ออีแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ วันนี้ได้มาสององค์นะคะ พี่ได้แบบนี้มาองค์จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนนี้องค์ที่สองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีองค์ที่สองจ้ะ เหรียญหลวงปู่ไข่จ้ะ ปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะ ใช่ไหมใช่พ่อเงินไหม หลวงพ่อน้อยจ้ะเหรียญพ่อน้อยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญพ่อน้อยจ้ะคุณลูกค้าเหรียญพ่อน้อยจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็นอย่างนี้อย่างค่ะ นะคะเอกลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้จ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อน้อยจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่หลังแบบจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทฝังตะกรุดด้วยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาค่ะพี่แร่บางไผ่จ้ะไม่ทราบพิมพ์จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่ากิ่งที่ไหนนะ คะได้มาแบบนี้จ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะ นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อมุ้ยค่ะพี่วัดดอนไร่จ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะ เหรียญปู่สุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห่วงเชื่อมจ้ะนะคะได้มาแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าหนูได้มาแบบนี้จ้ะพี่เหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์ได้นะจ๊ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนจ้ะหกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้จ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อจีนไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะต่อโค้ดเป็นภาษาจีนนะจ๊ะใต้ฐานจ้ะไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะเรียกว่ารูปหล่อจีนจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่เก่าๆสวยๆจ้ะเนี่ยค่ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเงินเก่าๆค่ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ